ค่ะวันนี้เราจะมาทำ ผักเคลบดกับมันฝรั่งแล้วก็ ไส้กรอกฝรั่งนะคะทอดนะคะ กับเนย ค่ะส่วนผสมก็จะมีตรงนี้ค่ะไส้กรอกฝรั่งนะคะ สำหรับ2ท่านหรือว่า3ท่านนะคะแล้วแต่นะคะตรงนี้ค่ะ มันฝรั่งนะคะเรามาต้มใส่เกลือนะคะจนเขาแบบว่าเปื่อยนิดนึงแล้วก็มาทำการ ปั๊มนะคะโดยใช้หัวปั๊มเพื่อจะบดนะคะ แล้วก็ใส่นมนะคะนมเข้าไปนะคะ แล้วก็ ใส่ butter หรือว่าเนยนะคะเนยสำหรับทำกับข้าวแล้วก็ใส่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นมันจะออกนะคะโนตมุสกัดนะคะกลิ่นจะออกนิดนึงนะคะเพื่อความหอม แล้วก็ ใส่ พริกไทย ผสมนะคะ ช้อนนี้พริกไทยนะคะ แล้วก็ผักเคลเราไปต้มก่อนไปต้มนะคะแล้วก็สับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ไปต้มใส่น้ำเกลือ พอเขาประมาณ20นาทีนะคะพอเขาอ่อนเสร็จแล้วก็เอาไป เขาเรียกเอาไป สตูให้มัน นิ่มขึ้นโดยการใช้ butter หรือว่า เนยนะคะละลายก่อนนะคะในไฟ ในกระทะเรานะคะแล้วก็เอานี้ลงไปนะคะแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็หยด นมไปที่นิดนึงนะคะเพื่อเขาจะได้ไม่ติดกันแล้วก็นิ่มขึ้นนะคะพอสักพักประมาณ20นาทีเราก็จะได้นี่ค่ะนิ่มแล้วค่ะ จากนั้นก็เอา ต้องหั่นให้เล็กที่สุดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเอามาผสมกับตัวมันฝรั่งนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าหลังการผสมมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็น่ารับประทานมากๆนะคะ ไม่ยากนะคะ เราทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ นี่ค่ะหน้าตาน่ารับประทานนะคะ มีวิตามินแคลเซียมทุกอย่างนะคะกับผักเคลค่ะ สวัสดีค่ะ หวังว่าจะได้รับชมเป็นความรู้นะคะ ในการประกอบอาหารนะคะ ในครั้งนี้ของนางฟ้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับประทานอาหารนะคะ เมนูง่ายๆจากเบลเยียมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ